ตำเครื่องแกงครับ มีพริกจินดา มีพริกเขียว มีหอมแดง แล้วก็มีตะไคร้ตำรวมกันเลย เอาหอมแดงใส่ลงไปด้วยครับ แต่ระวังดีๆครับ ระวังมันฟงใส่ตาเด้อ หอมแดงครับ ถ้าอย่างนี้ถ้าไม่ใครไม่ตำเอาไปปั่นได้เลยครับ ปั่นเป็นเครื่องแกง เครื่องแกงอ่อมครับ ตำให้พริกแตก หอมแดงแตก ตะไคร้แตก พอหยาบๆครับ แค่นี้พอครับ ได้แล้วครับ เครื่องแกงไก่ วันนี้จะเป็นเมนูแกงไก่ใส่ฟักทองครับ แกงไก่ใส่บักอึครับพี่น้อง เมนูแซ่บครับ เรียบร้อยครับ เราแค่นี้ครับ พอหยาบๆครับ ได้แล้ว ใส่พริกแกงลงไปในหม้อครับ ปลาร้า 1 ทัพพี ตามด้วยคุณยายชูพอประมาณ ชอบก็ใส่ ไม่ชอบไม่ต้องใส่ครับ เอาคั่ว คั่วเครื่องให้หอมก่อน พอเครื่องหอมแล้วเอาไก่ที่เราสับไว้ลงมาคั่วให้เข้ากันครับ อ่อมไก่ใส่ฟักทอง ใส่เนื้อไก่ลงไปครับ ประมาณหนึ่งขาก็พอแล้วครับ กินสองสามคนในครอบครัว แล้วคั่วไก่กับเครื่องให้เข้ากันครับ หอมๆ ค่อยเติมน้ำครับ แกงอ่อมไก่แบบบ้านเฮาครับ บ้านนา แนวกินบ้านเฮาครับ แซ่บๆครับ คั่วให้หอม ไก่เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ เราก็ใส่ฟักทองลงไปครับ นี่ครับฟักทอง ดีมีประโยชน์ครับ ฟักทองทานอร่อย คนเนื้อไก่ฟักทองเข้ากันครับ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำไว้เลยนะครับ อ่อมไปเลยทีนี้ อ่อมจนมาดูว่าฟักทองเราสุกได้ที่ ไก่สุกได้ที่ก็เป็นอันว่าเรียบร้อย ปรุงรสชาติเพิ่มเติมทีหลังครับ แซ่บๆพี่น้อง ใส่ใบผักอีตู่ต้นหอมลงไปอีก โอ้ย เด็ดครับ เติมน้ำล้างครกลงไปครับ พอดีพอท่วมครับ เดี๋ยวก็ปล่อยให้มันสุกเลยครับทีนี้ ปิดฝา อ้าว ปิดฝา ตุ๋นให้สุกครับ ได้เวลาครับ เช็คดูครับ ผ่านไปแล้ว โอ้โหครับ เนื้อพี่น้องน่ากินดีครับ เดือดปักๆ นี่ครับ คนดูครับ นี่ครับ คนให้เข้ากัน เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวใส่ผักเป็นน้ำมันเสร็จครับ ไก่ก็สุกแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาครับ ทุกท่านมาทานด้วยกันนี่ เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวไก่เราสุกแล้วครับ เดี๋ยวจะใส่ใบแมงลักกับต้นหอมเท่านั้นเองครับ จบ น้ำแค่นี้พอครับ คลุกคลิกคลุกคลิกครับ ขออนุญาตชิมครับ ชิมแล้วครับ จางนิดนึงครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับ เติมด้วยน้ำปลาร้าอีกสักนิดหนึ่งครับ ประมาณนี้ครับ พอครับ เรียบร้อย เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ เอา ปิดท้ายจบด้วยลูกโดด แล้วก็ต้นหอมใบแมงลักครับ เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมที่จะยกลงรับประทาน แกงอ่อมไก่ใส่ฟักทองครับ น้ำแขนๆ นะพี่น้อง น้ำแขนๆ มักน้ำหลายก็ใส่อีกเด้อ มักน้ำน้อยก็เอาส่ำนี้ล่ะ แซ่บครับ เมนูนี้ไปลองเฮ็ดกินเด้อครับเด้อ แนวกินบ้านเฮาครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ มากินกันเด้อครับ นี่ครับ บักอึครับ บักอึของแท้ครับ